พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประชุมสภาการศึกษาครั้งที่ สาม โดยมีดร.อรรถพลสังขวาสี เลขาธิการสภาการศึกษา คณะกรรมการสภาการศึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมประชุม ในครั้งนี้บอร์ดสภาการศึกษาเห็นชอบเรื่องสำคัญ ดัชนีการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอให้หน่วยงานภาครัฐ ร่วมมือกับเอกชนและประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมให้เกิดเมืองแห่งการเรียนรู้ในแต่ละจังหวัดของประเทศ
ทางมติสภาการศึกษานั้นก็มีมติว่าเห็นด้วยที่จะดำเนินการพัฒนาปรับปรุงแผนการศึกษาแห่งชาติ แต่เนื่องจากว่าในช่วงดังกล่าวนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยน รัฐบาลนะครับเราต้องรอให้ทางรัฐบาลนั้นได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา จึงขอให้คณะอนุกรรมการพัฒนาแผนการศึกษาแห่งชาตินั้นได้รอฟังนโยบายจากทางรัฐบาลก่อนในส่วนที่สองนะครับก็คือในพิจารณาเรื่องของตัวดัชนีชี้วัดการศึกษา ซึ่งในมติที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบถึงแนวทางในการดำเนินการดังกล่าวนะครับให้นำข้อมูลดัชนีชี้วัดไปนำเสนอให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการพัฒนา
นอกจากนี้ในที่ประชุมรายงานผลแนวทางการดำเนินงานในประเด็นต่างๆ อาทิสภาการศึกษาได้หารือร่วมกับหน่วยงาน เพื่อหาแนวทางการลดภาระค่าใช้จ่ายสถานศึกษา เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ งานส่งเสริมพัฒนาทักษะ อย่างชุดทักษะที่จำเป็น Essential Skill Set เป็นต้น โดยบอร์ดสภาการศึกษาจะเร่งติดตามการดำเนินงานในโครงการต่างๆ เพื่อสานต่อการขับเคลื่อนการศึกษาของชาติต่อไป